ปกติแล้วเนี่ยครับ เครื่องเครื่องตัดที่ลุงทุนนี้เอาไปกี่ปีแล้วนะ
ห้าปีมั้ง
ห้าห้าปีแล้วนะผมว่า ห้าปีแล้วนะ
อืม
<laughs> ห้าปีแล้วนะไหวนะแป๊บเดียว
อ๋อ
แล้วแล้วแล้ววันนี้มาทำอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้ก็มาเปลี่ยนใน เนี่ยกับสายพานเนี่ยเห็นไหมนะที่ห้าปีเนี่ย
โอ้โห นี่ใช้คุ้มค่ามากเลย
เออ
โอ้นี่คุ้มค่ามาก
ครับ
ห้าปีอันนี้ก็จะเป็นเครื่องรุ่นแรกๆเออเป็นรุ่นรุ่น
ครับผม อ๋อ
เอฟ สิบหกเอ็ม
ก็ไม่ตั้งตั้งแต่เอาไปอ่ะ
รุ่นแรกๆ
ปีกายผมมาทำตัวเนี้ยไอ้ไอ้เบ้ามันหลุดไอ้แผ่นนะเออ
อ่าแผ่นแผ่นแผ่นหลุด
แล้วก็
ก็เลยก็เลยว่าจะมาถามลุงสุมินิตว่าตัดสินใจใช้เครื่องแบบเนี้ย เพราะเห็นประโยชน์อะไรจากมันครับ
เห็นประโยชน์อะไรจาก
ตอบได้อย่างตรงไปตรงมาเลยครับอ่า
คือ อ่า คือคนงานก็หาไม่ได้ แล้วเขาก็โกง นะก็เลยผมก็เลยหันมาเอาของเถ้าแก่เนี่ยช้าง
คนงานหาไม่ได้นี่หมายความว่าปก
มันไม่มีมา
ปกติเนี่ยที่เราไปเอามามาตัดอ้อยมันไม่มี
มาคือ
มันเริ่มหายากขึ้น
คือบ้านเขามีอ้อยแล้วอะมีโรงงานไปเกิด
อ่า มันแพงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ค่าแรงคนงานนะนะ
ครับ
ครับมีส่วนส่วนหนึ่งเลยละ
ปกติวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ปกติ ลุงใช้คนกี่คนครับ ถ้าถ้าถ้าในเวลานั้นอะในเวลาที่ยังไม่ใช้เครื่องตัด
อ่า สี่สิบ
สี่สิบวันหนึ่งต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
ก็เอาเป็นอันว่า ถ้าเราไม่มีเครื่องตัวเนี้ยนะ
ครับ
วางคนงานห้าหกแสน แล้วเสร็จแล้วก็มา มาตัดมาทำงานก็ต้องเบิกต้องใช้แล้วก็ยังต้องเหลือกลับ ปีหนึ่งอ่ะ เป็นล้านเหมือนกัน
ปีหนึ่งค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้ในเรื่องคนงานนี้เป็นล้าน
ครับ เป็นล้าน
เราก็ลดคนงานไป
ลดไป
จากไอ้ที่เราเคยจ่ายเป็นล้านแล้วก็ต้องจ่ายขากลับให้เขาไปด้วย
เป็นเมืองมันสมองเรื่องเครื่องมือ
ครับ
ก็เลยว่ามาเอาตรงนี้
แต่ที่แน่ๆครับช้างคุยง่ายด้วย
อ่า
<laughs> ไม่ต้องยุ่งยากอะไร